ในมันจะมีเชือกพี่น้องเป็นเชือกทำเส้นได้แล้วผสมกับ
มีอะไรเหรือ
เอฟซีครับ
อันนี้เป็น
น้ำมันสีดำนะครับ ผสมกับน้ำมันน้ำมันที่ใช้แล้วนะสีดำ อยู่ในกระปุก ทีนี้เราก็ไปวางแนวออกไปแล้วก็ดีดเป็นเส้นนะครับพี่น้องเขาเอื้นมาเต้า
เคยเห็นอย่างเดียวกับที่เขาใช้สีแดงไหมพ่อ ที่มันเป็นฝุ่นๆสีแดงที่เขาดีดเส้นดึบๆอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้นั่นแหละมัน
อันเดียวกันไหม
สีดำสีแดงเลย
อ่าเดี๋ยวลุงสุดท้ายนี่ให้น้องโอ้นะครับ
อันเดียวกันเนี่ยพ่อ
บอบอ
ฝีมืออยู่แล้วนะครับ
มันมีดำมีแดง
บอบอบอคอยบอเอาไหม
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตหน่อยสิครับ
จะตัดให้ไหม
เลือกเจ้า
โอเคเราคือแข็งไม่อยู่
ทำไมอยู่
เอา อันนี้เข้าบอ
ก็ระดับน้ำดูดิ
เดี๋ยวเราไว้ก่อน
บอถือ ถือเออนั่นแหละ โอ้ใครส่งสติกเกอร์มา
ตรงไหน ตัวเล็กมาใส่
ขอบคุณครับคุณเอ็มเอ็มนะครับ
โอ้ฝุ่นหลายเลยวะ
โอเคทุกท่านเดี๋ยวไลฟ์นี้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเดี๋ยวลงไลฟ์ขึ้นใหม่ครับเอาไลฟ์รอบที่สี่ โอเคครับจัดไป สวัสดีครับ
มองออกไปนู่นครับ
หืม งั้น มีเส้นไหม
มันก็เอาข้างนี้เข้า
อืม
เอาไปนู่นก็ออกนู่น
อืม
ถ้าถ้าขามันก็ไปนู่น
พอไหม
อันนี้มันเลยเส้นมาหน่อย
กี้ กี้หน้ามาเร็ว กี้กี้
นิดนึงครับ
ไหนไหนไหน
ครับ
โอ้ช่างตั้มใครมีปัญหากับกู
ไหนไหน
ช่างตั้มคือบอกใครมีปัญหากับกู
ประมาณ
ไหน
ก็ได้ นิดนึง พอได้อยู่
บิ๊กเป็น
มาทางนิดนึงก็ได้ อันนี้ อันนี้ต้อง
อยากจะยิน
เอากลับไปทางนู้นนะ ไปข้างหน้า
จะปิดเข้าอ่ะเดี๋ยวค่อยแต้มกัน
แล้วก็ เอาขา
เปิดเครื่องเครื่องว่างไม่ถึงกันนะครับ ครับจะทับสายมันครับ ครับ
ครับ
เปิดเครื่องครับ
ใจเย็นครับ
ครับรถเชื่อมมาครับ
อันนี้เอาโพลิเส้นมาลุง
หมด
เอารถเชื่อมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยจี้กัน
หรือว่า
ต่อไปกันนะ
เมื่อกี้
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ในทุกๆช่องนะครับผม ก็สำหรับคืนนี้นะครับทางคุณลุงนะครับก็ ดำเนินการนะครับ คือมันเป็นอยู่สองล็อกนะอยู่สองหลังครับ หลังด้านซ้ายมือนี่เป็นของแอดมินเต๋อกับแอดมิน น้องวิวนะครับ เป็นแอดมินช่องมนโอมกับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนาะ ส่วนด้านขวานี่เป็นทีมแอดมินของมนโอมนะครับพี่น้อง บอกเมียนไหมแอดมินของ มนโอมโฮมซับนะครับผมแม่นแล้วถูกต้องนะครับพี่น้อง ของผลิตภัณฑ์ ที พี นะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้องเปรี้ยวครับผม แล้วก็น้องแอนนะครับแล้วก็น้องแนนนะครับพี่น้อง แล้วก็น้องอ้อเนาะ
ระดับน้ำมันได้ แต่ระดับสายตานี่มันไม่
ก็เป้าหมายก็คือจะดำเนินการ ตรงด้านข้างนะครับพี่น้องคือกันกับฝั่งด้านด้านด้านซ้ายมือครับก็คือก่ออิฐบล็อกขึ้นมาสี่ก้อนนะครับรอบ หนึ่งสองสามสี่สี่ด้านก่อนครับพี่น้อง <laughs>
เราต่อครับไลฟ์ที่แปด
ต่อเข้าไปได้เลยเขาบ่ติดต่อบ่
ไลฟ์ที่สี่นะฮะ
ลุงพันธุ์โอ้น้องธนวันบอกว่าฝากวางยาลุงพลหน่อยค่ะ
ผสมน้ำ
<laughs> มีการวางยาด้วยมัน
ผสมใส่น้ำเลย ลุงพันผสมใส่น้ำ
วางวางยาขยันต่อครับพี่น้องเอาแจ้งเลย
บ่
ตราบใดที่เขียดยังร้องนะครับพี่น้องเราก็จะทำงานต่อไปพี่น้อง
เออ อืมจนกลัวเครียดจะหยุดร้องบอก
อืม ครับแมนครับ
มันก็บ่หยุดแล้ว
สำหรับพี่น้องเอฟซี นะครับก็นั่งดูนอนดูเลยพี่น้องเด้อนะครับถ้ามีช่วงจังหวะเวลาก็ ส่งเสียงกลมาด้วยก็ได้
น้ำ น้ำไหลลงไปมัน
ก็คงอีกสักพักครับคุณลุงบอกว่าประมาณหกทุ่มครับพี่น้องก็คงประมาณนี้นะ ก็หกทุ่มก็คงต้องพักผ่อนก่อนครับซึ่งเมื่อเช้านี้ครับทางคุณลุงก็เริ่มงานตั้งแต่หกโมงครับพี่น้อง หกโมงเช้านะครับพี่น้อง นะครับเบื้องต้นก็คือในการเคลียร์พื้นที่เนาะตรงบริเวณรอบบ้านนะพี่น้องนะครับ
แข็งนะ
ก็จะมี
เอา
ทางคุณลุงมันก็ทำ ด้วยตัวเองนะพี่น้องก็เลย เห็นก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้อง ก็พื้นที่ตรงบริเวณรอบบ้านครับหลังจากที่ ก่อสร้างอะไรต่างๆก็พยายามเก็บเข้าที่เข้าทางเนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็จะให้เรียบร้อยไปทั้งหมดก็ยังโอเคนะพี่น้องเพราะว่ายังอยู่ระหว่างการต่อเติมอยู่ครับพี่น้อง
อ่ะ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับในช่องมนโอมครับช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับพี่น้องหลังจากที่ไปดูคลิปดูโฆษณาต่างๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องก็ยังมาดูในไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ขอฝาก ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับพี่น้องเซรั่ม สีประพันธ์พัฒน์ไปตั้งกูแคมทีพีกาแฟแล้วก็ทีพีโกโก้เด้อพี่น้องเด้อ เสื้อขององค์พ่อปู่ด้วยนะครับพี่น้อง นะครับผ่านยูทูบเบอร์ในสายของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทุกๆช่องนะครับพี่น้อง นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพี่น้อง แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้กับทางพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับพี่น้อง มีความสุขกายสุขใจนะครับเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับแล้วก็มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ช่วย
ก็ตามที่คุณลุง เพิ่นตั้งเป้าหมายไว้ก็ประมาณหกทุ่มนะครับพี่น้องเหลืออีกชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะทำตรงบริเวณ เสาคานตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็ ค่อยว่ากันต่อไปครับพี่น้อง
พอแบงค์ใช้หมดเอาไหม
ฮะ
เหลือหน่อยของน้องโอแต่ไม่ไม่มีตัวนั้น
ของคุณมันเหลือสิบหกเดี๋ยวดูของหมอปืนก่อน
เอาของน้องโอไหมติดเข้าเข้าเร็ว
เก้า สิบสอง เดี๋ยวของดูของ
เนี่ยของโอเหลืออีกขีดอีกสองขีดเนี่ย
ของขีดมา โอ้เขาไม่ใช้แล้วบอก
ไม่รู้ว่าเขาคงเลิกแล้วมั้งไอ้นี่เราเอามาใช้เราก็ได้แค่หน่อยนึงแต่เอาแบ่งไว้ให้ตัวเองใช้ก่อน
อืม
เอา เอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าจะให้ ไอ้นั่นก่อน Wi-Fi ก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี สามแสนท่านนะครับ
โอ้
สวัสดีคุณวิวันครับคุณวีโก้นะครับ คุณจาไวซี่ เราต่อนะทุกคน
สามเดือนนั่น
รออีกวัน
<laughs>
ทางนั้นเท่าไหร่
ก็เป้าหมายก็คือประมาณหกทุ่มนะครับพี่น้องก็คงอีกสักระยะนะครับ
ทางนั้นหกแสน
อืม โอ้
ครับ
โอเคต่อไหมพูดเขายังบอกก็เลยบอก เอาอีกไหมหรือว่ายังไง
ลุงเอาอีกไหมลุง
ปูน โอ้ยเอาบ่หันปูนมันสามพังคนได้น่ะ
โอ้ยังยังเหลืออยู่สามคู่ถัง
นี่คุณกล้องลุงนะ
เหลืออยู่สามคู่ถัง
ไม่สามพัง
คุณสุริยาสวัสดีครับคุณสู้ๆค่ะ
โอ้ คุณกล้องลุง
อะไรตอนนี้ไม่ได้มาเฟซพิกเตอร์แอน
แจ๋วแจ๋ว
คุณโซนะ working to
โอ้ย
so that I am thinking about my อะไรเนาะบอกว่าอะไรนะ
ลุยเลย
ที่ถามน้องสาวแล้วก็สตาฟก็ชุดทำงานใช่ไหม วิธีทำงาน หนักกำลังทำงานหนัก กัน เก่งมากนะโซได้ความแอนเออ๋อได้ความ
ครับก็
มาไม่เป็นไรแล้วแค่นี้แหละ
สวัสดีทุกช่องนะครับสำหรับช่อง
แล้วโอเคครับก็ทำงานเป็นชุดเป็นทีมกันมาแค่นี้แหละ
เฟนเดอร์นะครับวันนี้ก็ มาช่วยก็จะมีนะครับลุงพลนะครับไทยบ้านนอกเด้อนะครับ มีดสตอรี่ช่างดำสตอรี่แล้วก็โอสตอรี่
อะไร
แล้วก็พิรวันชาแนลนะครับหมวดฟื้นเดอร์นะครับก็ยังอยู่นะครับตอนนี้
ลิตเติ้ล
ยังอยู่นะครับ
บัต ไอโน